โอเคก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกมสองคนนั่นเองอยู่ ซึ่งวันนี้ผมจะมาแข่งกับน้องนะครับ พี่อยู่ตรงนี้ พี่ตาย ปื้อเตตีเลิกไปจีจีดา คือผมตายตลอด
น้องเกือบตายแล้ว
ปื้อปื้อ ตายดิไอ้ลูกโง่ เปล่าเปล่าครับอย่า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 ดับพี่เลยอย่าดับพี่
ไปอยู่แต่ไปตรงนั้น
เฮ้ยไปเลยไปเลยดัดต่อเลยดัด
ตอนพี่ตายมันชอบเป็นแบบนี้แหละ
ข้ามโฆษณาไปเลย
กดกลางกระบา
เย้ไม่เติม
มีเอ้ย
อันนี้ดีกว่าน้องอยู่ไป น้องทำอะไรลงไป
ต้องจะเลื่อน
เติมไอ้
เติมโมฟาบัก
หยุด หยุด นี่
ร้านนี้มันเล่นยากไปไม่มี
ง่าย ผมอาจจะปิด มันอาจจะไม่ได้ยินเสียงนะครับเพราะว่าผมปิดเสียงเพลงแล้วมันปิดเสียงอันนี้ไปด้วย เพราะว่าเผลอเพลงติดลิขสิทธิ์ไง เดี๋ยวเพลงติดลิขสิทธิ์เผลอ
มันกดโวเลย
ไอ้น้องนะกดดีๆไงเป็นไงเป็นไงเป็นไงอ่ะงั้นงั้นเป็นไงงั้นงั้นงั้นเป็นไงงั้นงั้นไม่เอาน้องไม่เอา
ได้
ด่านรถแข่งดีกว่า มาเลยไอ้พี่ดันพี่ดันโอเค น้องน้องน้องเร็ว น้องเร็วเขา เมื่อกี้นึกว่าที่บันทึกหาย นึกว่าที่บันทึกวิดีโอหายน้อง น้องตาย
น้องอยู่ฝั่งนั้นนี่
ไม่ใช่
XO
นะอันนี้ดีกว่า ดับเบิลคอร์ดับเบิลคอร์
ไม่เอาแหละ
น้องขี้โกงขี้โกงไม่ต้องเล่นละไม่ต้องเล่นนะ
เอาเกมโง่โก้
ไม่ต้องเล่นนะขี้โกง มาแล้วงูน้อยๆไอ้นะ อะไรนะ งูน้อยๆไงอะไรนะงูน้อยๆน้องอย่าตามพี่พี่เราจะจน
ว้า
เอ้ป้าบอกแล้วว่าชนเลย น้องไปชนหางตัวเองนู่น ปึ๊บเดี๋ยวพี่จะไปโผล่ปึ๊บเกือบจน น้องเนี่ยอย่านะพี่ ตุ๊ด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  มาเลยเรียกไปตรงนี้เลย อ่ะ จนอะไรเห็นไหมเนี่ยน้องอย่ามาตามพี่ได้ไหม
ไปทางนี้แล้วกัน
อย่า
เกือบแล้ว
ได้ นักบันด้านนี้เลยน้องระวังปุ่มโดนปุ่มที่บันทึกวิดีโอเดี๋ยวมันหาย
มิวมานิ้ว
จื้อ มาเล่น
มันยืดอ่ะ
No
แล้วพี่ไปโผล่อะไรตรงนั้น
อะ มาต่อไอ้ เบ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 โอเบเดไปเลยมาทีนี้เอาเป็นเกม นี่ละกันนะครับ มาเลย กระโดดพี่เด้ปังอ้าว
นี่เดียว
จิ้วจิ้วดื้อ
นี่เดียว
ก็เลยก็เลยก็เลย บือบือบึ้ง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 
นี่ ปัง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 เฮ้ย
เจ๊ตุ๊ตุ๊ตุ๊
มันหายไปไหน
ตุ๊ ดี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 เข้ามาไม่ได้แล้วเข้ามาไม่ได้แล้วเอาเข้าตัวเอง
อะ
ตุ๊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 โอ้โหมันสั่นด้วยนะจอสั่นด้วย ปื้อ เอามันนี่สะสมเลย
เอามันสะสมเอามันสะสม
น้องระวังโดน
สะ สม
พี่บอกหลายครั้งแล้วระวังโดน มันจะวนกันอยู่นี่แหละอ้าว
โอ้ เข้าไปไอ้สักทีไอ้นี่มันก็มา
ขอโทษครับ ขอโทษครับเมื่อกี้จามหน่อยอะ อ้าว ได้ เก่าเท่
เก่าเลยเก่าเน่เก่าเน่เก่าเน่
ดูน้องระวังโดนปุ่มที่บันทึกพี่บอกหลายหนเลยนะ
ก็รู้อยู่แล้วนี่
ดีดีเอ้ยเกือบเข้าอึ๊บ ตี
จะชาร์จพลังแล้ว
ตี ตี ตี
ตี ตี
ตี ตี
ตี
มันไอ้นั้นน้องมือจะโดนแล้วว่าตรงนั้นน่ะพี่บอกหลายครั้ง
ไอ้นี่ก็มาเนี่ย
โฆษณา มาเดี๋ยวเลือกเดินก่อนนะน้องยายมารถถังก็ได้
รถถัง
ตอนนี้น้องมันระวังตรงนี้วางตรงนี้แล้วกัน เอ้ย
ให้ไปวางตรงนี้ไปวางตรงนี้
กระโดด อะ โอ้โถไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาด้านนี้ด้วย นกก็ระวังโดนด้วยนั่น จ้า
เอ้ย
ตีเด้
นี่แหละ
ตี
นี่ดีนี่เน่
เออเออเออ
นี่ นี่
เออ
นี่
เออเอ่อ
นี เอ้ยเอ้ย
ปักธงปักดาบอะ หยุดดีน้องน้องชอบเลือดแรงอ่ะ
เอ้ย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 
น้องอย่าเลื่อนแรง
ดาบเอามาดาบ
เฮ้ยน้องขี้กอง มือ
ดี
เออเออ
เอ้ยเอ้ย
เย้ เย
ดาบพี่หม้ด
ปีมาด่านสุดท้ายแล้วนะด่านสุดท้าย
ยังไม่ได้ถึงด่านสุดท้าย
มาเลยด่านสุดท้ายพอไม่ไหวแล้วพี่ไม่ไหวแล้วปื้อ ต้องไปตัดต่อคลิปเอกนี่ก็มาดิครับก็มาดิครับ
ราชามาเลยจ้า
โอ้โหน้องนี่ชอบเอาราชามาตลอด นี่ดิ
ตั้งเยอะแยะ
ถ้างับน้องตายนะถ้ากินลูกสมุนพี่น้องตายนะ ไอ้นี่อีกแล้ว ท่านผู้ชมอาจจะได้ยินเสียงนะครับแต่ผมไม่ได้ยินเสียงนะผมขอโทษ นะครับผมขอโทษเลย
ห้ามกินเด็ก
ผมขอโทษเลยนะท่านผู้ชมนะผมขอโทษ ขอโทษจริงๆตายน้องตาย อ้าวไอ้โดดกินนัดเดียวเดี๋ยวมันก็หายไปเลย อีอย่างวะน้อง
ไม่รู้ดิ ไปเลือกด่านอีกกลมๆดีกว่าเพราะว่าตอน กินหมดนั่นน่ะ
ด่านสุดท้ายพอแล้วสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายแล้วบ๊ายบาย